สวัสดีค่ะ ร้าน ST HairClipper นะคะ วันนี้นะคะแม่ค้าก็นี่เลยที่แม่ค้านั่งอยู่นะคะ คือเก้าอี้บาร์เบอร์นะคะ วันนี้แม่ค้าก็จะมารีวิวแล้วก็สาธิตวิธีการใช้งานด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเนาะเพราะว่าตอนนี้แม่ค้าน่าจะนั่งบังทุกๆคนอยู่เนาะแต่ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ นี่ค่ะ อันนี้คือเป็นหนังสีน้ำตาลไหมนะคะ สวยมาก นี่เดี๋ยวแม่ค้าแบบหมุนรอบๆให้ดูกันนะคะ นี่นะคะ คือมันเป็นแบบสีน้ำตาลที่แบบออกดูไม่ไหม้นิดนึง แต่มันก็ค่อนข้างสวยเลยนะคะ นี่ แล้วก็เบาะข้างบนนะคะ ตอนนี้สามารถปรับได้นะคะ เดี๋ยวแม่ค้าลองปรับให้ดู อันนี้คือปรับได้ประมาณ 10 ระดับเลยนะคะ เดี๋ยวให้ดูด้านหลังเนาะว่าตะกี้แม่ค้าแบบปรับยังไงนะคะ อันนี้นะคะมันจะมีแบบที่ดึงตรงนี้เนาะเราก็ดึงขึ้นดึงลงอย่างนี้ได้เลย หรือเราจะเอาออกเลยก็ได้นะ แล้วแต่เผื่อแบบว่าจะสระผมลูกค้าแล้วเอาตัวนี้ออกก็ได้เหมือนกันนะคะ แล้วก็อันนี้นะคะข้างหน้านะคะ รุ่นนี้นะคะจะเป็นแบบดึงกระดุมนะคะ ดึงกระดุมจะเป็นตัวนี้เนาะที่มันดึงตรงนี้นะคะ จะดึงตรงที่พิงนะคะ แล้วก็ดึงตรงที่นั่งนะคะ แล้วก็ดึงด้านนี้นะคะ เอ้ยตรงนี้ไม่ได้ดึงเนาะดึงแค่ที่นั่งกับที่พิงนะคะ แล้วก็ด้านข้างนะคะ อันนี้นะคะรุ่นนี้นะคะจะปรับสูงต่ำไม่ได้นะคะ พี่ๆจะปรับได้แค่ จะปรับได้แค่ นอนนะคะ แต่ปรับสูงต่ำไม่ได้เนาะแต่สำหรับใครที่แบบว่าแม่ค้าอยากได้แบบที่ปรับสูงต่ำได้อะคะมีไหมตัวนั้นก็สั่งได้นะคะ สั่งเปลี่ยนจากขาปกติเป็นขาไฮดรอลิกได้นะ แล้วก็อันนี้เดี๋ยวแม่ค้าลองปรับนอนให้ดูนะคะ วิธีปรับนะคะ เราดึงตรงนี้ออกมา แล้วเราก็ใช้แมนนวลนะคะ กดลงแบบนี้เดี๋ยวแม่ค้าจะลองกดสุดๆให้ดูนะว่ามันจะแบบได้ขนาดไหนนะคะ นี่นะคะ อันนี้คือแม่ค้ากดสุดแล้ว แล้วเราก็ล็อกนะคะ ด้วยการดึงขึ้นกลับไปแบบนี้นะคะ นี่ ก็จะได้ประมาณนี้นะคะ ถ้าปรับนอนแล้วนะคะ แบบว่านอนได้ค่อนข้างแบบเรียบไปเลยนะคะแล้วก็เดี๋ยวยังไงแม่ค้าแบบเทสนอนให้ดูนะคะ ว่านอนจริงๆแล้วมันจะเป็นยังไงนะคะ อ่ะเดี๋ยวนาปรับให้พี่หน่อย <laughs> เดี๋ยวแม่ค้าลองให้ดูเลยนะคะ ว่าปรับนอนแล้วมันจะเป็นยังไงนะคะ อันนี้เราก็ปรับหมอนให้พอดีคอลูกค้าก่อนเนาะแล้วก็ปรับที่ แล้วก็ปรับด้านข้างเพื่อเอนแต่อันนี้แม่ค้าจะเอนไม่สุดเนาะจะให้ดูแบบข้างหน้าเฉยๆนะคะ โอเคแล้วก็เดี๋ยวเอียงเก้าอี้ให้นิดนึง โอเคพอแล้วพอแล้ว ตรงนี้นะคะตรงที่เบาะตรงนี้นะคะเวลาลูกค้านอนเนาะเราสามารถที่จะแบบเอาขาพาดแบบนี้ได้นะคะหรือว่าจะเตะออกไปเพื่อพาดแบบนี้ก็ได้นะคะแล้วแต่สะดวกเลยนะคะ ก็เดี๋ยวปรับขึ้นให้หน่อย <laughs> ค่ะ อันนี้นะคะเก้าอี้นะคะตรงที่จับอันนี้จะเป็นสีดำนะคะแล้วก็โครงก็จะเป็นสีดำนะคะแล้วก็ส่วนของขานะคะขาก็จะเป็นสีดำเหมือนกันนะคะตอนนี้นะคะ ที่ร้านนะคะสามารถสั่งให้ได้นะคะเผื่อลูกค้าท่านไหนที่แบบอยากได้เบาะสีอื่นก็สามารถสั่งได้นะคะมีแบบ12สีหรือมากกว่านั้นอย่างเช่นแบบสีน้ำตาลที่แม่ค้านั่งอยู่ตอนนี้จะเป็นสีน้ำตาลมากอยู่นะคะแล้วก็มีน้ำตาลอ่อนน้ำตาลเข้มหรือน้ำตาลเข้มๆกว่านี้ก็มีนะคะแบบมีหลายโทนมากเลยหรือจะไม่ใช่หนังเรียบจะเป็นหนังแบบเกรดนู่นนี่นั่นก็คือมีหลายแบบมากๆเลยนะคะลูกค้าอยากได้แบบไหนก็คือสั่งได้หมดเนี่ยอย่างสีโครงนะคะสีโครงส่วนนี้ลูกค้าก็สั่งเป็นสีดำได้สั่งเป็นแบบชุบโครเมียมได้หรือจะสั่งเป็นสีขาวก็ได้นะคะแล้วก็ขาเหมือนกันขาก็สั่งได้3สีนะคะ ก็สั่งได้เป็นสีดำสีขาวแล้วก็สีชุบโครเมียมนะคะก็คือเลือกได้เลยเนี่ยอย่างเช่นตรงที่แม่ค้านั่งอยู่อันนี้ดึงกระดุมลูกค้าจะไม่ดึงกระดุมก็ได้ลูกค้าจะเอาเป็นแบบลายตรงๆเลยก็ได้นะคะหรือจะเอาเป็นลายข้าวหลามตัดก็ได้หรือใครแบบอยากได้เป็นแบบลายธงชาติอเมริกานะคะก็ได้เหมือนกันนะคะที่ร้านแบบว่าสั่งได้แบบหลายแบบมากๆเลยนะคะแล้วก็อันนี้ด้านข้างมีที่ห้อยไดด้วยนะคะแล้วก็ด้านนี้ ด้านนี้ก็จะแบบมีที่แบบห้อยของเผื่อจะห้อยปงห้อยปักนะคะแบบว่าครบถ้วนมากๆเลยนะคะยังไงก็ฝากไปด้วยนะคะอันนี้คือผลิตจากโรงงานราคาเริ่มต้นแค่ 5,500 บาทเท่านั้นนะคะแล้วเดี๋ยวราคาตอนนี้แม่ค้าปักไว้ให้ในโพสต์นะคะ ค่ะยังไงก็ขออนุญาตจบการรีวิวเพียงเท่านี้นะคะขอบคุณทุกคนที่แบบว่าเข้ามารับชมวิดีโอนี้นะคะแล้วยังไงวันหน้าแม่ค้าเอาเก้าอี้ตัวอื่นมารีวิวเพิ่มเติมนะคะ